สวัสดีครับวันนี้ช่างเบลได้มีโอกาสมาทำ Honda Jazz นะครับ ปี 2015 อันนี้ ลูกค้าแจ้งว่ามีกุญแจแล้วไขไม่ได้นะครับ อันนี้ช่างเบลจัดการซ่อมพร้อมเปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม เริ่มลูกค้านะครับอันนี้ของใหม่2ดอก พร้อมใบรับประกันอายุการใช้งานนะครับหลังจากที่ซ่อมแล้วเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกก็เหมือนเดิมนะครับลองรีโมทและลูกค้าล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดนะครับที่ดอก นี่ดอกสองนะครับ ล็อก เปิดนะครับนี่เราแบบนี้นะครับ อันนี้ดอกแรกนะครับกุญแจพับที่นะครับผมปี2015เป็นกุญแจพับ สตาร์ท ดอกแรกติดเรียบร้อยนะครับ ช่างขอเปิดแอร์ก่อนช่างร้อน ดอกแรกติดเรียบร้อยนะครับดูนะครับ ดับปุ๊บ ยัดเข้ายัดออกลื่นๆเลยนะครับไขลื่นๆเลยนะครับ อันนี้เราซ่อมเปลี่ยนอะไรใหม่หมดนะครับ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับผม อันนี้ดอกแรกนะครับ นี่ดอกสองครับ ดูนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ สตาร์ทไขลื่นๆคล่องๆเลยนะครับ ดูไม้วัดรอบนะครับผมติดแล้วดูนะครับ ท่านใดที่ใช้ Honda แล้วมีอาการแบบนี้นะครับ ได้นะครับ ช่างเบลได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0983484739 ขอบคุณครับ